เราจะมาชงกลูต้าของ bioactive กัน วิธีการกินนะคะ วิธีการชงนะคะ หักกดตรงเนี้ย กดตรงเนี้ยมันจะมีไอ้เว้าๆอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยเว้าๆอยู่ตรงเนี้ยหัก เปาะแล้วก็บิด นี่บิดแบบนี้ ห้ามบิดหมุนนะ บิดแบบนี้ นี่ เสร็จแล้วก็ดึงออกฉีกออก ฉีกออกฟึบ แล้วมันก็จะเป็นรูตรงนี้นะคะ เนี่ยเป็นรูตรงนี้นิดนึงนะไม่ได้ใหญ่มาก ทีนี้เวลาบีบให้บีบแนวเนี้ยบีบฟึบอย่างนี้ฟึบอย่างเงี้ยมันจะออกไวอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ไปพร้อมกันนะบีบเลย เห็นไหม นี่ <laughs> ทุกคนดูดิมันเป็นอะไรนะ เดี๋ยวนะดูกันอ่ะ เหมือนจะหมดใช่ไหมเหมือนจะหมดใช่ไหมยังไม่หมดนะคะ จุ่มจุ่มลงไปค่ะ จุ่มลงไป จุ่ม แล้วก็ดูดฟืดขึ้นมาแล้วเขย่าแล้วก็บีบตรงนี้ จุ่มอย่างนี้ แล้วก็บีบอย่างนี้ เนี่ยใส่แล้วเห็นปะเนี่ยง่ายที่สุด แล้วอร่อยด้วยนะ ไม่คาวนะคะ นี่ อร่อยไม่คาวนะคะ อันนี้คือ อีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะแก้ผิวติดเหลือง นะ ในที่สุดน่ากินเนาะ ถามว่ามีความคาวไหมก็ไม่นะ มันจะเป็นกลิ่นเหมือนลิ้นจี่อะทุกคน